สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง ห้า เทคนิคนะคะ ที่กินไขมันอย่างไรไม่เกิดผลเสียต่อสุขภาพนะคะ เมื่อพูดถึงไขมันนะคะ หลายคนนะคะ ก็จะรู้สึกกลัวนะคะ เพราะว่าคิดอยู่แต่ว่าถ้าเรากินไขมันเข้าไปเดี๋ยวจะอ้วนหรือมีปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะ วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าจริงๆแล้วนะคะ ไขมันเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกายไม่แพ้โปรตีนหรือคาร์โบไฮเดรตเลยทีเดียวนะคะ โดยหลักๆแล้วหน้าที่ของไขมันก็คือหน้าที่อันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นพลังงานให้กับร่างกาย ถ้าเราขาดไขมันนะคะ เราก็จะขาดพลังงาน เพราะฉะนั้นมันสำคัญตรงนี้เลย อันที่สองนะคะ จะบอกว่าถ้าเราขาดไขมันนะคะ จะส่งผลทำให้เราขาดวิตามินสำคัญสำคัญไม่ว่าวิตามิน A วิตามิน D E หรือ K เพราะว่าวิตามินเหล่านี้นะคะ ไม่ละลายในน้ำค่ะ ถ้าไม่มีไขมันนะคะ ร่างกายก็ดูดซึมวิตามินเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายไม่ได้นะคะ หน้าที่อันที่สามนะคะ ก็คือว่าทราบไหมคะว่าในร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์ หกสิบ ล้านล้านเซลล์หรือมากกว่าเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแต่ละเซลล์นะคะมีองค์ประกอบหลักสำคัญเลยก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะ ชิ้นส่วนภายในเซลล์ก็จะล่องลอยไปยังที่ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์จึงสำคัญมากๆ ในเยื่อหุ้มเซลล์นี่แหละมีองค์ประกอบหลักก็คือไขมันค่ะนะคะ ตอนนี้หน้าที่อันที่สี่บอกได้เลยว่าสำคัญมากๆเลยก็คือว่าไขมันเนี่ยเป็นสารตั้งต้นสำหรับการสร้างฮอร์โมนหลายชนิดเลยนะคะ โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศไม่ว่าเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ ก็ใช้ไขมันในการสร้างฮอร์โมนเช่นกันนะคะ และที่สำคัญนะคะไขมันเนี่ยยังสำคัญในขบวนการอักเสบด้วย เพราะว่าไขมันเนี่ยเป็นสารตั้งต้นสำหรับการสร้างสารในขบวนการอักเสบหลายชนิดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าไขมันเนี่ยมีความสำคัญเราจำเป็นต้องกินเข้าไปนะคะ แต่เราจะต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าเรากินจนมากเกินไปเกิดอะไรขึ้นทราบไหมคะ ถ้าเรากินจนมากเกินไปร่างกายใช้ไม่หมดก็จะสมสะสมเนี่ยเป็นพลังงานส่วนเกินที่กลายเป็นโรคอ้วนนะคะ หรือนะคะเข้าไปอยู่ตามผนังเส้นเลือดต่างๆ ก็จะทำให้ผนังเส้นเลือดหลอดเลือดของเราเนี่ยเกิดการอักเสบนะคะ และเกิดการแข็งนะคะ เกิดการแตกนะคะ ตีบแล้วก็เปราะนะคะ ก่อให้เกิดปัญหาโรคเส้นเลือดหัวใจ โรคเส้นเลือดสมอง รวมถึงนะคะ ถ้าเรามีไขมันสะสมที่มากเกินไปนะคะ ส่งผลร้ายคือทำให้ร่างกายนะคะ ไม่ตอบสนองต่ออินซูลิน หรือพูดง่ายๆคือ อินซูลินไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เอาไปใช้เป็นพลังงานได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะเห็นแล้วว่าไขมันเนี่ยมีทั้งข้อดีและก็มีทั้งข้อเสียเพราะฉะนั้นการกินในปริมาณที่เหมาะสมจึงมีความสำคัญตอนนี้เรามาดูก่อนเลยว่าไขมันเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันอยู่ในกี่รูปแบบนะคะเราจะมาพูดเฉพาะไขมันที่ร่างกายเราจำเป็นต้องกินนะคะไขมันตามธรรมชาติเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบก็คือไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัวค่ะไขมันอิ่มตัวเนี่ยนะคะโดยโครงสร้างของมันเนี่ยมันจะเป็นคาร์บอนเรียงต่อกันเป็นสายโซ่ยาวๆนะและทุกขาทุกแขนของคาร์บอนเนี่ย จับ อิ่มตัวไปด้วยไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นนะคะ สายโซ่คาร์บอนสายยาวในกลุ่มของไขมันอิ่มตัวนี้จึงไม่ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนใหม่หรือไฮโดรเจนอื่นซึ่งพูดง่ายๆก็คือถ้าลงได้เป็นไขมันอิ่มตัวแล้วจะไม่เกิดปฏิกิริยาการเหม็นหืนหรือนะคะปฏิกิริยาการเกิดเป็นไขมันทรานนะคะไขมันอิ่มตัวเนี่ยพบได้ในไหนพบได้ใน สัตว์นะคะ ทุกๆประเภทยกเว้นปลาค่ะทุกประเภทได้แก่นะคะไขมันจากไก่ไขมันจากหมูจากวัวนะคะจากจากเก้งจากแกะจากแพะพวกนี้เป็นไขมันอิ่มตัวทั้งสิ้นนะคะ และเราก็ ยังพบได้ในพืชบางชนิดได้แก่มะพร้าวนะคะหรือปาล์มนะคะจัดเป็นไขมันกลุ่มอิ่มตัวนะคะไขมันในรูปแบบที่สองเราเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวนะคะไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยก็คือมีโครงสร้างเป็นคาร์บอนสายยาวๆนะคะในคาร์บอนสายยาวๆนั้นมีพันธะคู่นะคะซึ่งว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยานะคะปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศหรือปฏิกิริยาให้การเติมไฮโดรเจนเข้ามานะคะแล้วกลายเป็นไขมันทรานนะคะซึ่งไขมันกลุ่มนี้นะคะพบได้ในพืชนะคะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะและนะคะยังพบได้ในปลานะคะโดยเฉพาะปลากระแสน้ำเย็นลึกๆนะคะ ออยู่ในกลุ่มของไขมันไม่อิ่มตัวนะคะถ้าสายโซ่คาร์บอนนี้นะคะมีพันธะคู่นะคะเพียงแค่หนึ่งพันธะเราเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะคะซึ่งเราพบได้ในน้ำมันพืชหลายๆชนิดเช่นน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันคาโนล่านะคะน้ำมันกลุ่มนี้นะคะจะมี ความความไวนะคะในการถูกเติมไฮโดรเจนนะคะหรือการเติมออกซิเจนที่เกิดอยู่ในปฏิกิริยาการเหม็นหืนเกิดขึ้นได้นะคะไขมันในรูปแบบไม่อิ่มตัวนี้ยังมีอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนหมายถึงว่าในสายโซ่คาร์บอนนั้นเนี่ยมีพันธะคู่มากกว่านะคะหนึ่งตำแหน่งนะคะเราก็จะเรียกไขมันกลุ่มนี้ว่ากลุ่มไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะคะเราก็จะพบได้ใน เช่นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะหรือน้ำมันพวก ข้าวโพดน้ำมันดอกทานตะวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะตอนนี้ ถ้าตัวเรานะคะจะบอกว่าถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดีเนี่ยนะคะเราควรนะคะบริโภคไขมันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมวันนี้เราอยากจะมาพูดเน้นนะคะในไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยอยู่สองชนิดนะคะซึ่งเขาเรียกว่ากรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายเนี่ยจำเป็นต้องได้รับเข้าไปนะคะเพื่อเอาไปสร้างสิ่งต่างๆตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะไขมันทั้งสองชนิดนี้ได้แก่ไขมันโอเมก้าสามและโอเมก้าหกนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของเรานั้นนะคะเราอ่ะมักได้รับไขมันกลุ่มโอเมก้าหกเนี่ยสูงมากเพียงพอนะคะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไขมันโอเมก้าหกเนี่ยมันแทรกอยู่กับในอาหารหลายๆประเภทโดยเฉพาะไขมัน อาหารที่มาจากการทอดด้วยน้ำมันพืชเนี่ยมีไขมันโอเมก้าหกอยู่เยอะแน่นอนหรือรวมไปถึงเนื้อสัตว์นะคะการเพราะว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เขามีการเพาะเลี้ยงด้วยการใช้ธัญพืชเช่นข้าวโพดมาเลี้ยงสัตว์เพราะฉะนั้นเราบริโภคเนื้อสัตว์เข้าไปนอกเหนือจากการที่เราได้ไขมันอิ่มตัวแล้วเนี่ยเราก็ยังได้ไขมันโอเมก้าหกเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าเราเนี่ยได้รับ ไขมันโอเมก้าหกในปริมาณที่สูงโดยปกติแล้วเนี่ยไขมันโอเมก้าสามและโอเมก้าหกจะต้องอยู่ในระดับที่สมดุลเพราะว่าสองชนิดนี้มันถ่วงดุลกันนะคะระดับที่เหมาะสมควรจะอยู่ที่ไขมันโอเมก้าสามต่อต่อโอเมก้าหกเนี่ยอยู่ในระดับที่หนึ่งต่อสี่ถ้ามากกว่านี้คือเช่นหนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อเจ็ด หนึ่งต่อสิบหกเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียต่อร่างกายเกิดผลเสียอย่างไรเรามาดูหน้าที่หลักเนี่ยสำคัญของโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกว่ามันทำหน้าที่ถ่วงดุลกันอย่างไรนะคะถ้าเราเนี่ยมีโอเมก้าสามและโอเมก้าหกในปริมาณที่สมดุลจะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราเนี่ยเกิดความสมบูรณ์หมายความว่านะคะ ไม่ว่าจะเกิดการภาวะนะคะแข็งตัวของเกล็ดเลือดหรือภาวะการป้องกันการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดมันจะสมดุลนะคะเรามาดูอันแรกเลยหน้าที่ของโอเมก้าสามอันดับแรกเลยก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกล็ดเลือดมารวมกลุ่มกันและเกิดเป็นริ่มเลือดถ้าเรานะคะมีโอเมก้าสามเพียงพอในร่างกายเนี่ยเราก็จะได้รับการป้องกันนะคะปัญหาการเกิดริ่มเลือดอุดตันเพราะมันทำให้การไหลเวียนโลหิตดีนะคะในขณะเดียวกันถ้าเลือดเราไหลเวียนดีเกินไปมีโอเมก้าสามเยอะมีโอเมก้าหกน้อยการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดก็ไม่เกิดขึ้นแปลว่าเมื่อใดก็ตามที่เรานะเกิดการ มีดบาดหรือผ่าตัดเนี่ยเลือดเราก็จะไม่หยุดไหล นะคะเพราะเราขาดโอเมก้าหกโอเมก้าหกมีหน้าที่ในการทำให้เกล็ดเลือดมาเกาะกลุ่มรวมกันนะคะเกิดการห้ามเลือดเกิดขึ้นอันนี้คือหน้าที่อันที่หนึ่งแล้วนะคะหน้าที่อันที่สองนะคะก็คือโอเมก้าสามเนี่ยมีหน้าที่ในการยับยั้งขบวนการอักเสบไม่ให้เกิดการอักเสบที่รุนแรงและเกิดปฏิกิริยาทำร้ายร่างกายในขณะเดียวกันโอเมก้าหกจะมีหน้าที่ในการนะคะเร่งปฏิกิริยาการอักเสบเพราะว่าปฏิกิริยาการอักเสบเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ ถ้าเราเนี่ยมีปฏิกิริยาการอักเสบมันจะสามารถทำร้ายหรือขับไล่เชื้อโรคออกจากร่างกายได้นะคะ ประเด็นที่สามนะคะโอเมก้าสามมีหน้าที่ในการกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเม็ดเลือดขาวของเรามีความว่องไวในการจับกินเชื้อโรคนะคะในขณะเดียวกันโอเมก้าหกมีหน้าที่กดภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะภูมิไวเกินนะคะไม่ให้ เกิดการไปทำร้ายเนื้อเยื่อตนเองจะเห็นได้ว่านะคะทั้งโอเมก้าสามและโอเมก้าหกสำคัญไม่แพ้กันวันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาบอกเทคนิคดีๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ กินไขมันโดยไม่เกิดผลเสียต่อสุขภาพอันดับแรกและนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเรามักได้รับไขมันอิ่มตัวและไขมันโอเมก้าหกมากเพียงพออยู่แล้วนะคะอยากจะแนะนำนะคะเลยว่าเราควรที่จะ ไปเสริมหรือหันไปบริโภคปลาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสัปดาห์ละสักสองครั้งเพื่อให้เรานะคะได้รับกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะที่เรียกว่าโอเมก้าสามซึ่งในเนื้อปลาโดยเฉพาะปลากระแสน้ำเย็นนะคะจะมีปริมาณที่มากนะคะที่เราเรียกว่า ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ซึ่งกรดไขมันทั้งสองตัวมีความจำเป็นนะคะไม่แพ้กัน ดี เอช เอ เนี่ยสำคัญต่อสมองและสายตานะคะ ส่วน อี พี เอ เนี่ยสำคัญต่อการต้านการอักเสบและเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งนะก็คือนะคะเราเพิ่มการบริโภคเนื้อปลาอย่างน้อยๆนะคะสัปดาห์ละสักสองวันนะคะ เทคนิคที่สองนะคะก็คือการเลือกน้ำมันเพื่อประกอบอาหารนะคะสำหรับน้ำมันที่เราเอามาใช้ในการ ในการผัดโดยที่ไม่โดนความร้อนสูงหรือน้ำมันเอามาทานสดนะทานกับสลัดเนี่ยเราสามารถ เลือกทานเป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะคะจะเชิงเดี่ยวหรือเชิงซ้อนก็ได้นะคะได้แก่พวกน้ำมันที่กล่าวไปแล้วก็คือน้ำมันพวก น้ำมันมะกอกนะคะแต่ถ้าเรานะคะคิดจะใช้ความร้อนสูงนะคะใช้ไฟแรงในการผัดนะคะหรือในการทอดนะคะเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงมาใช้เป็นน้ำมันในตระกูลน้ำมันไขมันอิ่มตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นไขมันจากสัตว์นะคะหรือน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันปาล์มนะคะก็จะป้องกันการเกิดไขมันทานได้ในประเด็นนี้นะคะประเด็นที่สามนะคะสำหรับการเลือกนะคะไขมันเป็น ในการปรุงอาหารนั้นอยากจะให้พวกเรานะคะลดนะคะลดการผัดหรือทอดให้ลดลงมานะคะโดยการเปลี่ยนขบวนการปรุงอาหารเป็น ขบวนการนึ่งต้มตุ๋นก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถลดไขมันในกลุ่มของไขมันอิ่มตัวและไขมันโอเมก้าหกลงได้นะคะและสิ่งที่สี่เทคนิคที่สี่ก็คือว่าให้เรานะคะหันมาบริโภคนะคะอาหารที่มีเส้นใยเพิ่มมากขึ้นได้แก่ผักหรือผลไม้มันก็จะช่วยในการบล็อกในการดักทำให้เราเนี่ยลดการดูดซึมลดการดูดซับไขมันเข้าสู่ร่างกายนะคะและเทคนิคสุดท้ายที่ทำให้เราบริโภคไขมันได้อย่างปลอดภัยก็คืออย่าลืมที่จะ ออกกำลังกายการออกกำลังกายนะคะเป็นการ ใช้พลังงานนะคะดึงไขมันไปใช้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไขมันนะคะ เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงหนึ่งกรัมเนี่ยให้แคลอรี่ถึงเก้ากิโลแคลอรี่ถ้าเรานะคะกินแล้วไม่ออกกำลังไม่เคลื่อนไหวบอกได้เลยว่าก็จะเกิดการสะสมเยอะแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นห้าเทคนิคดีๆในวันนี้นะคะทดลองเอาไปใช้ดูนะคะก็จะทำให้เรานะคะห่างไกลนะคะจากโรคภัยที่เกิดจากไขมันนะคะถ้าคลิปดีๆอย่างนี้ฟังแล้วเข้าใจง่ายมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะคะก็สามารถนะคะกดแชร์ให้เพื่อนๆได้และกดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปดีๆอย่างนี้ในทุกๆสัปดาห์นะคะวันนี้นะคะก็จากกันแค่นี้ก่อนนะคะมาพบกันในสัปดาห์ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ